สวัสดีครับ วันนี้กอแก้วฟาร์มไก่ชน จะมาสอนเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับวิธีการติดปีกไก่นะครับ ขั้นแรก ให้เพื่อนๆดูก่อนว่า ปีกเราจะต่อตรงไหน ปีกไก่ผมจะเน้นอยู่ 3 อย่างนะครับ ปีกปลาย ปีกกลาง แล้วก็ปีกในครับผม ขั้นแรกก็หาปีกไก่สวยๆมาเทียบดูกันครับ นี่นะครับ ได้แล้วหนึ่งอัน ถ้ามันยังมีตัวหักอยู่นะครับ นี่ครับ แล้วก็เอากรรไกรตัดออกก่อน ชวบ แล้วก็เทียบปีกครับผม นี่นะครับ วิธีตัดปีกไก่ง่ายๆนะครับ เราได้แล้ว มันมีหลายวิธีนะครับ การตัดปีกไก่ ก็แล้วแต่เราจะชอบนะครับ ส่วนตัวผมจะตัดอย่างนี้นะครับ นี่เลยครับ ไม่ต้องขูดนะครับ กาวนะครับลนให้มันเกิดฟอง นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นฟองใสๆ แล้วก็ถูไปครับ นี่นะครับ วิธีติดก็ง่ายๆครับ เราเอามือช้อนข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นมาเลยครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ อันแรกครับผม ตัวที่สองแล้วก็หาเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เน้นสวยๆ ใจเย็นๆครับ ตัดเป็นปากฉลามก็ได้ นี่ครับ ขูดก็ได้ ไม่ขูดก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะครับ มีหลายประเภท แล้วก็ลนให้กาวมันเกิดฟองเลยนะครับ นี่ครับ ถ้ามันได้ที่มันจะ เวลาเราเอาวางลงในปีกไก่ครับ มันจะขึ้นฟองนะครับ เหมือนตามดเลยครับ นี่ครับ นี่คือกาวที่มันสุกแล้วนะครับ เราก็เทียบ ก็ติดเข้าไป ครับ งามไหมครับ เดี๋ยวจะติดให้หมดสี่เส้นเลยนะครับ นี่ครับ เทียบ ตัดปากฉลาม แล้วแต่คนครับ บางคนก็ดึง บางคนก็ขูด วันนี้เราจะมาสอนวิธีแบบเร่งรัดนะครับ ปีกก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับ หาได้นี่ครับ กาวมันต้องขึ้นฟองอย่างนี้ครับผม นี่ครับ ขึ้นฟองเห็นไหมครับ ฟอง นี่คือกาวสุกนะครับ นี่ครับ ได้ที่แล้ว วางเข้าไปครับ กดสัก 1 2 3 4 5 วิ โดยประมาณ เสร็จแล้วครับ นี่เหลืออันสุดท้ายนะครับ เทียบสวยๆมันเท่าปีกเดิมครับ ง่ายง่าย สำหรับมือใหม่หัดทำนะครับ นี่เวลามันเร่งรีบครับ นี่ครับ ปีกไก่เราไม่สวยนะครับวันนี้ เปิดขึ้นมาเลยครับ เสียบเข้าไปครับ อันนี้ไม่สวยครับเอาใหม่ครับ มันยาวเกินครับตัวนี้ ใจเย็นครับ นี่ครับ ชวบ ตัวสวยๆใจเย็นๆครับมือใหม่ นี่ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ นี่วิธีการต่อปีกง่ายๆ แล้ว เสร็จแล้วเราก็ทวนปีกครับ กาวกลัวปีกกลัวกาวมันยึด กับช่องอื่นนะครับ ทวนไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับวิธีการติดปีก เดี๋ยว EP หน้า เราจะมาสอนอะไร ฝากเพื่อนๆติดตาม กอแก้วฟาร์มไก่ชนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ